และมียอดขายกว่าหนึ่งล้านสองแสนคันทั่วโลกค่ะ ถ้าเรารวยเราก็จ่ายไปเลยค่ะ คืออะไรเนี่ย ขับรถ Porsche ขับไปขับไปราคาขึ้นนะคะ ฉันเป็นคนทำงานหนักขนาดไหน ให้รถเป็นตัวบอกนะคะ ฮัลโหลทุกคน Porsche Boxster คันนี้ก็อยู่กับหวานมาสักพักแล้วนะ เดี๋ยวจะพาเขาไปพบญาติผู้ใหญ่ซะหน่อย อี พี นี้รอดูจนจบนะ ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้หวานหวานจะพามารู้จักกับพี่ใหญ่ของ Porsche ที่สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์มามากกว่า หกสิบ ปี และมียอดขายกว่าหนึ่งล้านสองแสนคันทั่วโลกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไอคอนของวงการรถยนต์เลยก็ว่าได้ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง โฉมปัจจุบันรหัสตัวถัง เก้าเก้าสอง นะคะ เป็นรถสปอร์ต สอง ประตู เครื่องวางท้ายที่นั่งข้างในเนี่ยเป็นแบบ สองบวกสอง ค่ะ ดูด้านหน้าก็จะเห็นเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche นะ ที่มีดวงตากลมโตที่เขาเรียกกันว่าเจ้าชายกบนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูที่ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ เก้าหนึ่งหนึ่ง เขาเลยก็คือ slope ค่ะ ที่ตั้งแต่หลังคามาจนถึงท้ายเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้เลย นอกจากนี้นะคะ ก็บริเวณล้อค่ะ จริงๆล้อเนี่ยเขามีให้เลือก สอง ขนาดด้วยกันนะคะ คือหน้า สิบเก้า หลัง ยี่สิบ กับหน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบเอ็ด อย่างคันนี้เป็นหน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แต่หวานก็เชื่อว่าหลายคนน่ะต้องเลือกหน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบเอ็ด แน่นอน เพราะว่ามัน มันสวยกว่ากันเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวถัง เก้าเก้าสอง โฉมปัจจุบันเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเขาเป็นแบบ wide body ทั้งหมดแล้ว ซึ่งหวานว่ามันสวยมากเลยนะ จะเห็นว่าซุ้มล้อนะคะ มันแบบโป่งออกมาแบบกลมกลึงเหมือนสะโพกผู้หญิงอะทุกคนดูรถมีเชฟมากๆเลย แล้วมาที่ไฟท้ายอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เลยค่ะ ที่จะเป็นเส้นเดียวกันเป็นแนวยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ท่อไอเสียงกันบ้างนะคะ จริงแล้วเนี่ยเขามี สาม แบบด้วยกัน ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นท่อเหลี่ยมค่ะ เป็นรุ่น Carrera S เนี่ยจะเป็นท่อคู่ แต่ตัวนี้นะคะเขาเลือกเป็น Option Sport Exhaust ก็คือได้ความแบบสปอร์ตและเสียงคำรามเข้ามา แล้วทรงท่อเนี่ยก็จะเป็นวงรีแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวสวยงามและสปอร์ตมากเลยค่ะ ตามหวานๆมาดูข้างในกันบ้างนะคะ นี่ อย่างแรกเลยที่ชอบมากๆ คือเขาผิดวิสัยซุปเปอร์คาร์ทั่วไปนะคะ ที่จะขึ้นลงยากต้องมีการมุดมีการเหยียดตัว อันนี้ไม่ต้องขึ้นลงง่ายมากๆเลยค่ะ อ่ะ so easy ว้าว ชอบ feeling ภายในมากเลยค่ะ อย่างแรกที่เด่นสุดเลยนะ ก็จะเห็นว่าสีเนี่ยเป็น two tone นะคะ เพราะว่าเป็น option leather package แบบสีแดงดำ ก็บริเวณคอนโซลนะคะ เบาะด้านข้างตรงนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับด้ายแดงก็คือสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วหน้าจอของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า วงด้วยกัน สี่ วงนอกเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ ส่วนตรงกลางเป็นอนาล็อกค่ะ ซึ่งหวานชอบนะ พอตรงนี้เป็นอนาล็อกปุ๊บ แล้ว matching กับ Sport Chrono บริเวณตรงกลางรถนี้นะคะ มันก็ทำให้แบบวิสัยทัศน์ในการขับอ่ะ มันรู้สึกดีสวยมากๆเลยด้วยค่ะ ทีนี้พอดีไซน์ตรงกลางนะคะ หน้าจอตรงนี้เนี่ยก็สมัยใหม่เนาะ จะเป็นทัชสกรีนนะคะ รวมทั้งบริเวณนี้ก็ออกแบบให้ดูมินิมอลเหมือนน้อยแต่มากอะไรเงี้ยค่ะ ดูดีมากว่าจะเป็นเกียร์นะคะ สามารถกดได้อย่างแบบง่ายๆเลยด้วยนะคะ ไล่มาจนถึงด้านหลัง และอย่างที่หวานบอกว่าเป็นสองบวกสองทุกคน แต่ข้างหลังก็คือดูโหงวเฮ้งแล้วอะ เอาจริงๆ เอาไว้วางของดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้านั่งจริงก็ต้องตัวเล็กมากๆ หรืออาจจะเอาไว้แบบไว้น้องหมาน้องแมวอะว่าพอได้นะคะ กับวางของ ซึ่งก็ดีคือถ้าเทียบกับรุ่น Boxster อย่างเงี้ย Boxster คือไม่สามารถวางอะไรได้เลยนะคะ ต้องวางที่ด้านข้างของคนขับ เขาเรียกว่าคนนั่งข้างคนขับอย่างเดียวนะคะ แต่นี้ก็พอวางได้ค่ะชุดเครื่องเสียง Porsche นะคะ เขามีให้เลือก สอง แบรนด์ด้วยกัน นั่นก็คือ Bose แล้วก็ Burmester อย่างคันนี้นะคะเป็น Bose ค่ะ ส่วน Burmester ก็คือแล้วแต่ชอบนะคะ นั่นก็คือชอบที่จะจ่ายทุกคน ชอบที่จะจ่ายทุกคน
It's the motherfucking D O double G.
Burmester ก็คือเพิ่มค่าตัวอีกประมาณ สามแสนเท่านั้นนะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเรารวยเราก็จ่ายไปเลยค่ะเพราะว่า Burmester ก็ปังนะคะหนึ่ง option นะคะที่สายเซลฟี่ห้ามพลาดเลยต้องสั่งนะเพื่อนๆ นั่นก็คือปั๊มหัวหมอนค่ะ อันนี้ก็คือปั๊มเป็นโลโก้ Porsche สวยๆ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ คันนี้ก็เป็น option Sunroof ด้วย เดี๋ยวหวานขอปิดกุญแจนิดนึงนะ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะชดา <laughs> ชอบมาก วันที่เมืองไทยอากาศดีๆ ก็เปิดรับลมได้เลยจ้ะได้เวลาสตาร์ทรถฟังเสียงคำรามแล้วค่ะ เพราะคันนี้เป็น Option Sport Exhaust จะเพราะขนาดไหน มา ว้าว นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นหน้าจอให้ทัชสกรีนนะ เลือกว่าเป็น Exhaust System จะเปิดหรือปิด เดี๋ยวหวานเปิดให้ฟังก่อนนะว่าเป็นยังไง ดูนะ อ๋อ นอกจากที่จอแสดงผลตรงนี้มันจะขึ้นแล้วนะคะ ว่าเราเปิดแล้วเนี่ย เสียงก็จะได้ยินว่ามันแบบมันเร่งขึ้นอีก เดี๋ยวหวานปิดก่อน เปิด ปิด ทีนี้มาลองฟังเครื่องนะคะ เดี๋ยวหวานจะเบิ้ลเครื่องให้ฟังกัน อันนี้คือปิดก่อนนะ เสียงก็จะประมาณนี้ และพอเราเปิดค่ะ ว้าว คำรามขึ้นแบบว่า เพื่อนๆ คะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไม Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ถึงได้ครองใจเหล่าสาวกมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนหน้าตามาถึง แปด รุ่นแล้วด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ บอกเลยเรื่องสมรรถนะค่ะ จริงแล้ว เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นรถ supercars คันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าด้วยพละกำลังของเขานะคะ ด้วยแบบพวงมาลัยคมกริบการเซตช่วงล่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถสนุกกับการขับขี่ อย่างเช่นจะขับบนทางด่วน หรือว่าจะขับออกต่างจังหวัด หรือขับในเมือง เรียกได้ว่าเป็น supercars ที่เป็น everyday use ได้จริงๆ
เธอมากับฝน
แม่เพื่อนๆคะ ราวกับฟ้าเป็นใจ มันจะมีอยู่โหมดหนึ่งค่ะ ที่มีเฉพาะในตัวถังรหัส เก้าเก้าสอง เท่านั้น นั่นก็คือ Wet Mode เหมาะมากๆ อันนี้ก็คือฝนเทลงมาเยอะมากเลยนะคะ Wet Mode เนี่ยมัน Amazing มากเลยค่ะ คือปกติแล้วถ้าเกิดเราได้ยินเวลาเขาตรวจวัดตรวจจับฝนเนี่ย มันจะเป็นพวก rain sensor ซึ่งอยู่บนกระจกใช่ไหม แต่อันเนี้ยนะคะมันคือเซนเซอร์ที่วัดอยู่บริเวณซุ้มล้อค่ะ ซึ่งมันจะวัดเอ่อระดับเสียงนะคะของน้ำในซุ้มล้อที่มันแบบกระเซ็นซ่านเซ็นอยู่เนี่ยนะ วัดว่าแบบเอ๊ะอันเนี้ย ปลอดภัยอันตรายขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถ้าในชีวิตจริงอย่างเงี้ยนึกภาพว่าฝนตกพอฝนหยุดแล้วเซ็นเซอร์บนนี้มันก็จะไม่จับแล้ว แต่ว่าพื้นถนนมันยังมีน้ำขังยังเปียกอยู่ ก็ยังอันตรายอยู่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ และความฉลาดของเขานะคะ ก็คือพอมันวัดได้ระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บมันบอกเอ้ยเนี่ยแหละต้องเปลี่ยนแล้วเป็น wet mode มันจะขึ้นบนหน้าจอค่ะว่าให้เราในฐานะผู้ขับขี่เนี่ยเปลี่ยนเป็น wet mode เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งหวานก็สามารถปรับได้เองเหมือนกันนะคะเวนี้เลย อ่ะ เรียบร้อย wet mode อืม ออกตัวนุ่มขึ้นเลยทุกคน แล้วก็ ความ grip กับพื้นมันเยอะขึ้น Drive Mode ของ Porsche นี่นะคะ นอกจาก Wet Mode ที่หวานโชว์ให้ดูไปเมื่อตะกี้นี้แล้วนะ เขาก็ยังมีครบตามแบบฉบับของ Porsche เลย อย่างตอนนี้ที่หวานขับอยู่นะคะ ก็คือ Normal เราจะมี Normal Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ Normal เนี่ยก็จะเป็นแบบขับขี่ทั่วๆไป in general นะคะ ซึ่งก็ เรียกได้ว่าขับนุ่ม ขับสบาย ขับทั่วๆไปไปได้เรื่อยๆนะคะทำให้รู้สึก feel good ในการขับ ต่อมาถ้าเกิดเราปรับเนี่ย เราอยากจะให้มันแรงขึ้น มาที่โหมดสปอร์ตอ่ะตรงนี้จะเห็นเลยว่าเกียร์นะคะ มันทดลงมานะคะ เป็นเกียร์ หก แล้วก็รอบเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงอยู่ที่ สองพัน รอบ คือพร้อมที่จะให้เราแบบเขาเรียกว่าเหยียบคันเร่งเพื่อให้รถเนี่ยพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ ซึ่งก็เป็นขั้นกว่าของ normal แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เขายังมี Sport Plus อย่างที่หวานบอก เดี๋ยวหวานปรับเป็น Sport Plus นี่ พอ Sport Plus ปุ๊บนะคะ เกียร์ก็จะทดจาก หก ใช่ไหม ตอนนี้เป็น สี่ แล้ว แล้วรอบเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงประมาณ สามพันห้าร้อย ค่ะ รถเนี่ยมีการตอบสนอง คือถ้าขับอยู่เนี่ย หวานรู้เลยว่ามันเหมือนเครื่องมันเตรียมเพื่อที่จะให้เราแบบกดไปข้างหน้านะคะ ก็คือตอนนี้ drive mode เป็น Sport Plus ใช่ไหม Exhaust System นี่เมื่อกี้ลืมพูด Exhaust System ก็คือขึ้นมาแล้วนะคะ ตั้งแต่โหมด Sport คราวที่แล้ว Spoiler หลังมีการทำงานแล้วนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เขาก็ยังมีปุ่ม Sport Response นะคะ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยเป็นปุ่มที่เหมือนเวลาเราเล่นเกมอะค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นเหมือน power up ขึ้นมาให้เรา ยี่สิบ วินาที แล้วเราก็พุ่งไปข้างหน้าได้อีก เดี๋ยวหวานกดให้ดูนะ นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ มันจะมีตัวเลขขึ้นที่หน้าจอขวาเลยนะว่า สิบห้า สิบสี่ สิบสาม ก็คือเขาดาวนะคะ ลงมาเรื่อยๆ ได้แค่ ยี่สิบ วิเท่านั้น เกียร์ทดลงมาเป็นเกียร์ สาม แล้วก็รอบเลี้ยงขึ้นไปแบบเกือบ ห้าพัน รอบแล้วค่ะพูดถึงวิศวกรรมยานยนต์และคุณภาพในการประกอบนะคะ ต้องยกให้ประเทศเยอรมันเขาเลยค่ะ Porsche นี่ขึ้นชื่อนะเรื่อง build quality ว่า reliable มากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณภาพของวัสดุ ความเป๊ะในการผลิต และการตกแต่งภายใน ซึ่งอย่างที่เห็นนะคะ กลิ่นอายของความ luxu อยู่
และเมื่อรวมกับเทคโนโลยีของตัวรถที่ใส่ระบบต่างๆเข้าไป ทั้งความปลอดภัยเอ่ยทั้งการขับขี่ที่เอาความก้าวหน้าทางยานยนต์มาใส่ลงในรถของเขาหมด ทำให้ปอร์เช่เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ
ความคุ้มค่าและราคาขายต่ออันนี้เป็นจุดแข็งของ Porsche เลยนะคะเพื่อนๆ อย่างเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้เนี่ยนะ ซื้อมาใช้ สองสาม ปีราคามือหนึ่งก็คือ สิบสาม ล้านกว่าๆ แต่พอใช้ไปปุ๊บเนี่ย ราคาตกมาแค่แบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากก็จะขายอยู่สัก สิบเอ็ดสิบสอง ล้านอะไรเงี้ย คือเมื่อเทียบกับรถยุโรปหรือว่า supercars แบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าตกน้อยมากเลยค่ะ รวมไปถึงนะ ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่หายาก limited เผลอๆก็คือราคาแพงขึ้น คืออะไรเนี่ยขับรถ Porsche <laughs> ขับไปขับไปราคาขึ้นนะคะ ขายต่อก็ได้ราคาดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้คุ้มค่ามากๆเลยล่ะ มาถึงเรื่อง image แล้วก็ภาพลักษณ์กันบ้างค่ะ ขับ เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้ไปไหนเนี่ยนะ ไม่ต้องบอกเลยว่า อื้อหือ ฉันเป็นคนทำงานหนักขนาดไหน ให้รถเป็นตัวบอกนะคะ ก็บอกถึงฐานะทางสังคมได้นะคะ ไปไหนมาไหนก็มีคนที่พร้อมที่จะแบบอ้าแขนรับนะคะ รวมถึงเวลาเข้าห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็มีที่จอด supercars เราไม่ต้องไปวนหาที่จอดนะ เข้าไปจอด supercars ได้เลย แล้วก็การที่เราได้ขับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ในสังคมแวดวงของทาง supercars แล้วก็ Porsche เนี่ย เขาก็ทำให้เราได้เจอกันน่ะ เหมือนเป็น connection ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน ก็เป็น connection ต่อไปในอนาคตได้ค่ะ รถมันดีของมันต้องมีขนาดนี้ ถ้าจะอัปเกรดจาก Boxster ก็ต้องเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วล่ะค่ะ แต่ว่านะ เก้าหนึ่งหนึ่ง อ่ะ มันมีรุ่นย่อยมากถึง ยี่สิบสี่ รุ่นด้วยกัน จะเลือกยังไงดี
เดี๋ยว อี พี หน้าวันหวานพาไปหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องปอร์เช่ที่ Setpoint กัน ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะ